สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา แหล่งรวมเรื่องราวของรถยนต์สุดหรูและน่าตื่นเต้นจากทั่วโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปสัมผัสทั้งความสวยงามขององค์การออกแบบ สมรรถนะอันยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยวันนี้ผมมาจะพาคุณไปพบกับ Rolls-Royce Ghost Black Badge รุ่นปี 2026 รถซีดานหรูที่ผสมผสานความสง่างามและความดุดันได้อย่างลงตัว Rolls-Royce Ghost Black Badge ปี 2026 ยังคงรักษา DNA ของความเป็นแบรนด์ระดับตำนานแต่ปรับลุคให้ทันสมัยและมีเสน่ห์มากขึ้น ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.75 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ 592 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 900 นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ 4 วินาทีเท่านั้น การตอบสนองคันเร่งรวดเร็วและต่อเนื่อง ให้ทั้งความเร้าใจและความนุ่มนวลที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce การออกแบบภายนอกเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่น Black Badge ซึ่งถือเป็นเวอร์ชันด้านมืดของ Ghost มีการใช้โครเมียมสีดำในหอลายจุด ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า Phantom Grille สัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ขอบหน้าต่างและมือจับประตูทุกองค์ประกอบถูกขัดอย่างพิถีพิถันให้สะท้อนแสงได้อย่างมีมิติ เพิ่มความรู้สึกดุดันแต่ยังคงความหรูหรา ล้ออลลอยขนาด 22 นิ้วดีไซน์พิเศษเสริมภาพลักษณ์ให้ตัวรถดูแน่นและมั่นคงยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายในคือโลกอีกใบที่โรลส์รอยซ์ตั้งใจสร้างขึ้นห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับไฮเอนด์หนังแท้คุณภาพสูงลายตัดเย็บเฉพาะรุ่น เสริมด้วยลายไม้พิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์โทนเข้ม ในส่วนของแผงหน้าปัดมี clock cabinet สุดหรูจัดแสดงนาฬิกาอนาล็อกและรูปปั้น Spirit of Ecstasy เคลือบโครมดำไว้ในกระจกใสเหมือนชิ้นงานศิลปะ เพดานภายในยังคงมี Starlight Headliner ที่ประดับไฟ LED เล็กๆ นับพันดวงให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน เทคโนโลยีภายในถูกอัปเกรดให้ล้ำสมัยด้วยระบบ Spirit Digital Architecture ที่เชื่อมต่อการควบคุมทุกอย่างผ่านจอแสดงผลและอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมให้คุณภาพเสียงใสและทรงพลัง ระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่ถูกผสานกับข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ด้านสมรรถนะ Ghost Black Badge รุ่นนี้ยังคงใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD พร้อมระบบเลี้ยวล้อหลังเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่าง Planar Suspension ทำงานร่วมกับกล้องและเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับพื้นผิวถนนล่วงหน้า ปรับการซับแรงสั่นสะเทือนให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนที่ไม่ราบเรียบ อีกหนึ่งความพิเศษคือโหมดขับขี่ที่ปรับจูนมาเพื่อรุ่น Black Badge โดยเฉพาะเมื่อกดปุ่ม Low การตอบสนองของเกียร์จะรวดเร็วขึ้น และเสียงเครื่องยนต์จะมีโทนที่ดุดันและเร้าใจกว่าเดิม เพื่อเพิ่มอารมณ์สปอร์ตในขณะที่ยังคงความหรูหราในทุกสัมผัส โรลส์รอยซ์กล่าวว่ารุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการรถซีดานหรูที่ขับเองได้อย่างสนุกและทรงพลังพอๆกับความสบายในการนั่งความเงียบภายในห้องโดยสารยังคงอยู่ในระดับสูงสุด เสียงรบกวนจากภายนอกแทบไม่เล็ดลอดเข้ามาทำให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางได้อย่างเต็มที่ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบความพิเศษโรลส์รอยซ์ยังเปิดโอกาสให้ปรับแต่งได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังเฉพาะลายเย็บเบาะที่ออกแบบส่วนตัวหรือแม้แต่ลวดลายพิเศษบนพื้นไม้ด้านหลัง สิ่งเหล่านี้ทำให้ Ghost Black Badge ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนตัวตนของเจ้าของ ทั้งหมดนี้คือการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัย สมรรถนะอันเหนือชั้นและความประณีตในรายละเอียด ซึ่งทำให้ Rolls-Royce Ghost Black Badge 2026 กลายเป็นหนึ่งในรถหรูที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่มีทั้งภาพลักษณ์ สัมผัสและพลังขับเคลื่อนที่เหนือใครนี่อาจเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับโลกของยนตรกรรมที่เราจะนำมาฝากอีกในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า